แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเด็กอิ่มใจ ผู้ใหญ่อิ่มบุญ กำนันหยานำทีมชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรดจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมวันเด็กโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนา อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นำโดยนายสิทธิชัยกาจเจริญ กำนันตำบลแม่จั๊ว และประธานชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรดจังหวัดแพร่และคณะ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนา อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ เลี้ยงอาหารกลางวัน เครื่องดื่ม ขนม และมอบทุนการศึกษา เสื้อผ้า ของเล่นของใช้ร่วมแบ่งปันความสุขสนุกสนานให้กับเด็กๆที่พิการทางสายตา ไม่ลืมให้ความสำคัญกับเด็กๆในกลุ่มนี้ให้มีความเท่าเทียมกับกลุ่มเด็กปกติ เรียกได้ว่าเป็นออฟโรดสายบุญที่อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจค่ะ ขอขอบคุณคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาที่มุ่งมั่นตั้งใจให้ความรักความดูแลเด็กๆ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรดจังหวัดแพร่ที่ให้ความเมตตาไม่ลืมเด็กๆที่ด้อยโอกาสพิการทางสายตาเหล่านี้ค่ะ และเมื่อเด็กๆแสดงความสามารถร้องเพลงและกล่าวขอบคุณ ก็ทำเอาบรรยากาศสุดประทับใจค่ะ เรียกน้ำตาคลอเบ้ากันเลยทีเดียว กิจกรรมสำเร็จไปได้ด้วยดีต่างมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ
อิ่มใจ อิ่มใช่ไหม
ฉันก็ไม่ได้รักต่างคนก็แค่มาปะปุ๊บปุ๊บตับตับก็คงไปเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องถามอะไรเธอนั้น ให้เธอต้องรอให้เธอต้องมานั่งเธอกัน ไม่เคยรอให้ทุกวันอยู่แบบนี้ คนต่างมันบ้าตาบอด หลอกจะรู้ แต่ต่างคนต่างมันบ้าตาบอดต่างแดงเป็นห่วงเกิดจากมันง่วง ที่ช้ำใจ คนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้น สุดแม่ตาคนนั้น เจอ สังลาพบในงานผ้าป่า สามัคคี
ข้าวผัดนะครับของน้ำรินนะครับทำโหทำตั้งแต่ตีสี่ให้กับน้องๆนะครับ งานวันเด็ก เรามาจัดงานวันเด็กกันที่นี่นะครับ ดูดิครับ เด็กนักเรียนที่นี่นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ เรามาช่วยกัน ดูแลเด็ก นะครับ การ ทางด้านสายตา เด็กที่มีปัญหาครอบครัวนะครับ
นี่ใส่นี่นี่ใส่นี่
ที่โรงเรียน
วันนี้เรามีเด็กเราไม่มีเด็กเราเลยมาเลี้ยงเด็กเด็กเรากลับบ้านหมด
สวัสดีค่ะ หนูในนามตัวแทนคณะครูบุคลากรนักเรียน โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ หนูขอขอบคุณชมรมออฟโรดที่ได้มาจัดกิจกรรมและมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้พวกหนูในวันนี้ค่ะ พวกหนูก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากคำอวยพรและคำขอบคุณจากใจจริงของพวกหนูค่ะ หนูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องท่านและคณะให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ กิจการงานใดที่กำลังกระทำอยู่หรือคิดที่จะกระทำขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุ่มฉุดความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดดิน สู่
เพชรงามน้ำหนึ่ง แก้วแววฟ้า จากฟ้า หรือไร อยากมาอยากช้างโศ
เกล็ดแก้ววงใส นั้นอยู่ไกล เกิน
<laughs>
เสียดายจัง เสียดายจัง
เด็กคนคือ
ลูกจะเป็นเด็กดี
เด็ก
ตั้งยัง
อยู่นะ น้องๆอยากเห็นออฟโรดก็มาชมได้เลยนะครับ วันนี้มีการแสดงของออฟโรดนำโดยท่าน ของรถของท่านนภดลสายจงนะครับ เป็นออฟโรดที่สวย นะครับเราเสียงเสียงดีๆ ครับ ชมรถออฟโรดได้นะครับ รถทะเบียนยกสูงๆสีน้ำเงินก็เข้าไปชมและไปกิจกรรมได้เลยนะครับ น้องๆเข้ามาดูเลยนะครับน้องๆยินดีและก็ดีใจที่ได้ เห็นออฟโรดเหมือนๆนานๆเนาะจะได้เห็นออฟโรดตีเข้ามา ปกติของออฟโรดของเขาจะไปในถิ่นทุรกันดารไปช่วยเหลือในจุดต่างๆ นะครับรวมถึงการช่วยเหลือของมูลที่พอสว นะครับช่วยเหลือที่ทุรกันดาร เรื่องของหัตถกรรมเคลื่อนที่ตรวจเรื่องของสุขภาพโดยจะเป็นสุขภาพทางฟันจังหวัดแพร่ ในปีนี้เข้ามาที่
จับดู
โรงเรียนคนตาบอด
นะ
จินตนาสันติจังหวัดแพร่
เครื่องเสียงนักต้องถาม
ก็
อ่า
เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับให้น้องๆนะ
เออเครื่องเสียงนะ
นะครับเป็นดอกยางนะครับนี่จะสูงมากนะดอกยางและก็รถ
อ่าวีโว
ก็จะเป็นรถ ที่ยกนะเพื่อความปลอดภัยและความแข็งแกร่งของรถที่จะต้องไปบุกบันในเส้นทางที่ลำบากเดี๋ยวต้องกับสเปคของรถที่ต้อง เหมาะสมกับการขึ้น บนดอยบนป่า
นี่นี่นี่ทะเบียนรถอยู่นี่
นะ สิ่งทุรกันดารที่เขาสามารถไปช่วยเหลือ
ทะเบียนอะไรรู้ไหมทะเบียนเลขอะไรเนี่ย
ประชาชนช่วยเหลือผู้คนในชุมชนในชนบทต่างๆ
อ่านี่ทะเบียนรถ
ครับนี่ทะเบียนรถสวยเลยนะครับเป็นทะเบียนประมูลของจังหวัดแพร่ของเขา ก็เป็นกทเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเป็นทะเบียนประมูล ท่านใดที่มีความสามารถนะที่จะ มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กในวันนี้ก็ออกมาได้เลยนะครับเพราะจะมีเงินรางวัลให้ทุกๆคนทางชมรมเกษตรเต้นได้จัดเงินเตรียมรางวัลไว้ให้หมดแล้วนะครับวันนี้จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารการกินขนมพร้อมกับเงินรางวัลทุกอย่างนะครับที่คนช่วยกัน โดยแก่นำของ ทีมของชมรมออฟโรดแก่งเสือเต้นจังหวัดแพร่มาตีโรงเรียนคนตาบอดจินตนาสันติจังหวัดแพร่ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะมาร่วมบริจาคหรือว่าสมทบช่วยเหลืออาหารกลางวันให้กับน้องๆก็ขอยินดีนะครับ มาช่วยกันได้ประสานมาทางโรงเรียนนะครับว่าจะก็จะเป็นวันเด็กวันอื่นๆก็ยินดีนะครับน้องออนมีตลอดวันจันทร์ถึงวัน ครับอ่า เอาเพลงอะไร อ่าร้องเพลงได้ร้องเพลง ต้องมีดนตรีใช่ไหม ต้องมีดนตรีด้วย เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ พูดยังไง ร้องใต้เล่นใต้อะไร ร้องใต้